I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
ให้ สวนปฏิบัติธรรม พุทธนุสยธรรม ขอให้มีสีมีสัน ขอให้ได้มวลน้ำกัน
มีทีมงานสารพันนำ
ขอให้ได้มวลได้ยิน
มีทีมงานสารพันนำอยู่ค่ะทีมงานสารพัน
หลายๆรสชาติบ่ว่าสิเป็นบุญบุญก็ได้ อิ่มก็ได้บุญท้องก็ได้บุญตาก็ได้ ได้เบิดสู่บุญบุญใจก็ได้ ใจเบิกบานสมาทานอาหารล่าเริงเออ บ่เศร้าบ่เหงาบ่หงอย บ่ตอม ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บโรคโควิดมันแหงหลายอยู่ หลายๆคนไม่ใหญ่หนึ่งเมื่อนั้น ไปพ้อกันอยู่ทางยโส อายุเก้าสิบกว่ามันบ่กล้าออกจากบ้านมัน นอนนอนอยู่ใต้ในห้องมันบ่ออกจากบ้านมันเป็นหยังล่ะยายมันอาตมาเลยถาม
อ่านั่นยกเต้น
ย่านโควิดมัน
ยันยกเต้นมาแล้วพี่น้องโอ้เป็นตะมึงตะมึง
โอ้ย เก้าสิบกว่าล่ะเจ้าย่านหรือสมยายมัน
เป็นตะมึงตะมึงวันยกมานี่
ย่านคือกันเด้อมัน ผู้ขากับย่านคือกันมัน
เออ ยกมาต่อกัน
อายุบ่สำคัญเลยไม่ใหญ่เด้อความย่านเด้อ
อ่า
อายุบ่ได้สำคัญเลยกับความย่าน
มามาพี่ นี่ละมัดใส่กันบานนี่เอ้ยห่มดีคักบานนี่
ความย่านมันขึ้นอยู่กับจิตใจ ขึ้นอยู่กับจิตใจของเฮา
เนี่ยละห่มดีคักบานนี่เออ
สิว่าแม่ใหญ่อายุแปดสิบเก้าสิบเลยได้บ่ย่านเด้อบ่แม่นเด้อแม่ใหญ่เด้อ
ฮะ เพิ่นมานั่งน้ำมูพี่ อ่าเนี่ยห่มต่อกันพอดีเอา
อาตมาเคยสัมภาษณ์เคยถามมาหลายแล้ว เก้าสิบกว่าก็ยังย่านอยู่ก็มีนอนนอนห่มผ้าอยู่เฮียนมันบ่กล้าไปไสมันย่านโควิดมัน เจ้าก็ย่านหลายปานนั้นบ่ย้ายว่าก็เลยว่าเนาะ ย่านโควิดบ่กล้าบ่กล้าไปหาหมู่หาพวกมัน ตกใจ สิไปหาไผก็ตกใจคือจังเพิ่นสิเป็นอยู่เรื่อยนี่แต่ว่าบ่ได้มองเจ้าของว่าบ่ได้มองว่าเจ้าของสิเป็นได้ไม่ใช่คนส่วนมากสิเพ่งไปหาถ้าผู้อื่นว่าถ้าผู้อื่นสิเป็น เออคือจัง คือจังเฮาไปย้ำน้ำงานน้ำการนั่นสิล่ะแม่ โอ้ยเท่านั้นคือจังเป็นถ้าเป็นโควิดแท้มันแต่เฮาบ่ได้มองเฮาเด้ กูคือเป็นถ้าเป็นแท้ในส่วนมากถ้าบ่ได้มองเข้ามานะ
เอายักแค่ซอยเพิ่นนะยักไม่ยังไง
เออเอาลมลื่นดีละบัดนี้
มันยังไงบัดให้ลูกได้นั่งทั้งนั้น
ลมลื่น ขอให้แม่ใหญ่ได้มีหม่องนั่ง
เอาไปกวมมัน
มีหอดบ่องนอนฮะนี่
ลมรื่นร่มรื่น
ค่อมค่อมค่อมเลย ค่อมมุงวัวไว้
เออปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้ ให้มีปิดไม่ได้แต่กลิ่นพอ กลิ่นจะออกไม่เป็นไรแต่ อันนั้นปิดไว้
ตัวน้อย
เดี๋ยวพอดีนะ บ่ใหญ่บ่น้อยบ่หลายพอดี
เดี๋ยวรอจัดงานใหญ่กันให้อาจารย์ปลัดเดชณรงค์มันพาจัดงานใหญ่สักวันจังกลางคักๆมี กลางเบิดโหลดเดี๋ยวนี้ เอาให้ เต็มโหลดนะ เต็มเลยงานนี่ยังเหรอครับเออจัดงานใหญ่
เอาโต๊ะนั้นออกแล้วก็ดันมันตอนนี้มันเลี้ยวไป
อ่าพี่มหาเลยเราต้องมาหาเลยนะ
เออแบบ แบบอภิมหาใหญ่เลยสิ
ตัวใหญ่ตัวน้อยอันนั้นได้ก็ได้ก็ได้
จัดก็จัดงานพ่อกระเทินนี่แหละก็ว่า เป็นพ่อกระเทินนั่นเป็นหยังก็เป็นพ่อกระเทินมันก็ว่า งานกับงานพ่อกระเทินมันเพราะอย่างยากเลยมัน สัตว์เงาก็มีตัว
โทรศัพท์
เงาปูนั่งบัดนี้โอ้ยลมเย็นดีครับเด้อบัดนี้ ลมเย็นดีครับ ลมเย็นดี ลมเย็นดีลมลื่นดี
เอาน้ำมาครับ
พออีกแล้วห้าลูกนะ
เออพออยู่ดอก
ต้องเบิ่งดีๆแล้วเดี๋ยวนั่ง
เรา เราความพอดีกับสันน้ำกันแล้วมันต้องแซ่บ หันหน้าใส่กันแซ่บ เย็นดีบรรยากาศนี่ล่ะ ชาย ชายทุ่งสันเขาบ่แม่นสันเขาป่าได้แม่ใหญ่มื้อนี้ สันเขานา สันเขานาเด้อมื้อนี้ สันเขานา สันเข้านา บ่แม่นสันเขาป่า ชายทุ่ง ร่มไม้ ร่มไม้ไม่ค่อยมี มีแต่ชายทุ่ง อืม
ห้าโมงสิบสอง
แล้วแล้วก็ยกมาเลยว่าสั่นยาย อืม
มาเลยมาเลยก็ฝากให้ไปน้องไป
เป็นยังดอกยังสิบเอ็ดสิบสองอยู่ดอก เป็นสิบเอ็ดสิบสองแล้วตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบสองนาที
ปีนี้ ปีนี้ลมก็มาพาเราไม่ไง เดือนหาแล้วก็ยังล้มอยู่ว่ามันเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองด้วยนี่ ยังล้มอยู่ นอนนอนห่มผ้าว่ามันหนาหนาวเลยนี่ ล้ม แอร์นี่เปิดบ่ได้เลยผู้ใดมีห้องแอร์นี่หนาวเลย
ถุงพลาสติกอยู่ขั้วเฮาแม่ซื้อมาอยู่ ถุงปากกาแรงพ่อมีอยู่
นั่นละหาน้ำหาหยังไปเชิญครูบาอาจารย์เพิ่น โอ้ นี่ละบุญบ้านเฮาเบาๆบุญสวนปฏิบัติธรรมเฮาเบาๆไม่ไงถือว่าเบาได้นี่บ่ทันเบรกแตกได้นี่มื้ออื่นนี่สิซ้ำใดเอามื้อนี้ก็ยังเบาซ้ำนี่ มื้ออื่นนี่โอ้โห อยากให้มาเห็นได้ไหมยายเออไม่ใช่บ้านคอนสายมื้ออื่นมาอีกเด้อ
นั่นละเจ้าก็หาเนี่ยไปทำแก้ว
เออ
ซื้อมาบ่ถังยัง
หางานคักไว้ มื้ออื่นนี่คักก็นี่มื้ออื่นนี่
แข็งก็มีเลยค่ะ
เออน้ำน้ำแช่เย็นนี่ดิน้ำแข็งน้ำหยัง
อันไปบ่เราใส่กระถางมาก็ได้
เออครับผม
ใส่กระถางก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาก้อนลูก
ได้ได้ได้แม่ได้ได้ไม่ต้องไปบอกว่า แก้วมาแก้วมาบัดแก้วมา แก้วแก้วมา แก้วมาแก้วมาลูกหลาน
เออลองเลี้ยวกระแลนเขาไปทางบ้านกุดเด้อ
สองอีกชุดนึง
หลังงามๆอยู่ไอ้ ใต้มือละ เออเพราะนั้นเอง ยันหลังแหละ ยันหลังสุดท้ายน่ะ
โอ้หนึ่งสองสาม เอา กราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์เดชเว้า กับญาติกับโยมเนี่ยค่ะ นิมนต์นิมนต์เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือไว้ยี่สิบถุง
อันนี้ใส่ได้หรอบ่ดิ
ตาย ขาดสักที
โนโนโนมึงกล่องน้ำแน่ลูก
จะไปของอีหยัง
เห็นแล้วก็ชื่นใจเจ้าค่ะแม่พิน อ่ายานครับว่าจะไปกินด้วย อ่าสาธุ พรชัยสาธุ อ่า
หลาย
นี่นะคะ วันนี้พระคุณเจ้าห้ารูป เอาคุณแม่แสงจันทร์ <laughs> เดี๋ยวเด้อแม่
วันนี้เบาๆ
อ่านี่ เอาเอาน้ำแข็งใส่กระถางนั่นล่ะมาตั้งให้เพื่อนโลด น้ำโคกเอามาหรอบ่ค่ะ น้ำโคกบ่ได้เอามาบ่ เอา เอาเสียง <laughs> อ่าเอาคุณแม่แสง เดี๋ยว เอาไว้สำนีซะก่อนเนาะเอาไว้สำนีซะก่อนเนาะอันนี้มนต์พระอาจารย์เดชเว้าน้ำ ญาติโยมเนี่ยเจ้าค่ะ <laughs> ว่าจังไดก็ว่าเนี่ยเจ้าค่ะ อ่ากำลังไล่สดอยู่เนี่ยอยากได้ยินเสียงไอแฮมใส่กันยังดีเจ้าค่ะ <laughs> เออกาวสมโมเนี่ยค่ะ มีความรู้สึกจังไดก็เว้านะคะ อ่า <laughs> อ่า
อ้าว สาธุสาธุเจริญสุขเจริญพร
สาธุ
และญาติโยมที่นี่เขาเรียกที่ไหนเนี่ย
สวนพุทธะ สวนพุทธนุสยาธรรม
อ๋อสวนพุทธะ
นุสยาธรรม
นุสยาธรรม
บ้านบายาว
อ๋อนี่ทำคนเดียวใช่ไหม
<laughs> อ่าธรรมะ
ก็พอดี โน่นอาตมาเองหรือหลวงตานี่นะ ก็อยู่บ้านเรือนไทย ที่ เขาเรียกอะไรโคกใหญ่ใช่ไหม
จ้าโคกใหญ่
โคกใหญ่เออเนาะอยู่นู่นเนี่ย ก็อาจารย์ เจ้าคณะตำบลอาจารย์ประหลัดท่านให้ไป เฝ้า อยู่ที่นั่นนะโยมองค์เดียว นะส่วนมากก็จะอยู่องค์เดียว มีพระไปท่านก็ ก็ว่าท่านก็ไปเยี่ยมไปเยือนบางทีก็ไปพักผ่อนอยู่ด้วยกันนะโยม
สาธุบุญกับคุณโยมโอนะอันนี้บรรยากาศมือโฮมเด
แต่วันนี้ก็ แม่ชีก็ไป้รับมาที่นี่แหละ
อ
ก็ไม่เคยมาเพิ่งแต่ว่าเคยเห็นแต่ไลฟ์สดว่าอยู่ที่นี่
อ่า น้อง น้องเกด
ก็มาเห็นโอ้บรรยากาศดีนะโยมนะ
จ้า
เออบรรยากาศดีมีวัวเลี้ยงด้วยเนาะ
เบี้ยยาเกิด
เออที่นี่นะโอ้ธรรมชาติจริงๆนะมันอาจจะกลางแดดไปสักหน่อยอีกหน่อยก็ปลูกต้นไม้เดี๋ยวมันก็ล่มเองอะโยม
<laughs> จ้า
นะ แม้ไม่ได้อยู่ใกล้ๆไม่งั้นจะบังปลูกต้นไม้ให้ นะตอนนี้มันอยู่ไกลนะโยมนะ ตรงที่ฉันอยู่ก็กำลังปลูกของเยอะแยะเลย นะฉันเป็นคนชอบธรรมชาติโยมชอบอยู่เงียบๆไม่ค่อยชอบเสียงดัง
เบี้ยยาเกิดบ่น้อบัด
อืม
<laughs>
ในบ้านบ่เบี้ยยา
จักฉันเอาไว้ตรงไหนไม่รู้เนี่ย
ให้บักยา อ่าน
ไม่
ออนซ่อนดิน
ไม่รู้ ฉันจำไม่ได้ว่าฉันเอาไว้ตรงไหน เออฉันก็ไม่รู้เอาไว้ตรงไหนนะโยมกลัวจะเป็น
อ่าน้องแพรว่าก็อยู่น้ำ
หาไปหามาไม่กล้าปลูกโยมกลัวจะเป็นเมล็ดกัญชาว่ะ
อืมอันนี้น้องแพรวา น้องพิมพ์
เดี๋ยวเขาจะจับเอา
<laughs>
บ่เลว ยาสูบยาสีแขวบ่ได้พิษหลวงดอก
อ๋อยาสีแขวฉันมีแล้วฉันใช้คอนเกตยาย คือฉันไม่เอายาสูบสีหรอก ฉันสูบอย่างเดียวยาย
บัดเทียไปยามเทียได้สีกันดอก
อ๋อแต่เวลาพยายามฉันมีอยู่ซื้อไปตรงถุงไว้
ดิน
เออ
อ่า
งามครับอ่อนซ่อน
ฮะ
ดินงามครับ
อ๋อดินงาม
เออดินสวย
เอา ต้นไม้งามยาย ดินมันงามตรงไหน
อ่าแม่มาน้ำมูอยู่พูดแม่ในแม่ในมาเด้อมานั่งน้ำมูเด้อแม่ใน
เออดินมันดี นะที่ว่าก็ดีแต่ฉันก็ใส่ปุ๋ยนะยายนะ
เออน้องเกดถามหาอยู่แม่ใน อันเข้ามาทางในเด้อ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรดูแลมัน
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ถ้าดินดียังไงก็แล้วแต่ถ้าเราไม่มีน้ำไม่มีปุ๋ยเขากินมันก็ไม่งามนะโยมนะต้องดูแลมัน
อืม แม่ในมาน้ำมูอยู่ อืมแม่แม่เพิ่นก็มาซอยงาน
อืม
บ้านเฮามาหลาย พูดนั่งอยู่ห่มใหม่ห่มพุ่น เดี๋ยว
โอ้กับข้าวเยอะนะเนี่ย
อ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเอิ้นผู้เฒ่ามาทั้งพี่แน่ผู้เฒ่านั่งอยู่เตียง
ผู้เฒ่าย่างมาทั้งพี่เนี่ยเด้อ
<laughs> มารับศีลรับพรเนี่ย อ่ามาเด้อแม่เด้อ
เอามาโยมที่อยู่นู่นแม่ครัวเข้ามาเนี่ยมานั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ยับยับไปยับเข้าไปสักหน่อย เออมานั่ง
เดี๋ยวจะได้รับพร
นั่งน้ำกัน อ่าขอบคุณทั้งยี่สิบสามสิบท่านนะคะ โอ้ตอนนี้ผู้มึงไล่สดหลายหลายอืม
เนี่ยอีตอนไลฟ์สดก็พยายามหันไปทางอื่นมั่งนะโยมนะอย่าหันมาแต่ทางฉันฉันไม่อยากให้ใครรู้
<laughs> นานๆหันทีปู่
ไม่เออไม่ค่อยไปไหนกับเขาไม่ไม่ค่อยอยากจะออกสื่อ
ตกลง
อ่า
โยม
ตกลงรับศีลน้ำอยู่บ่ครับ
นะ เดี๋ยวก็ว่าเอ้ย
นิมนต์นิมนต์ให้ศีลแต่หน่อยก็ดีเนาะ
ทีแรก อ๋อให้ศีล
อ่า
เออเนี่ยก็เอาเดี๋ยวนั่นเนี่ยให้อาจารย์ท่านให้ศีลท่านเยอะ
พอตั้งบ่ได้ตั้ง
หรือจะเอาทุกองค์ก็ได้นะมีมีหมดศีลน่ะ อืม ศีลมันก็อยู่ที่ใจของเราในโยมจะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่นะถ้าเรา
อันนี้คุณโยมสมาพรก็มา
เราเป็นผู้มีศีลย่อมรู้อยู่แก่ใจอยู่ มีใครไม่รู้มั่งอ่ะศีลตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้ามันก็รู้กันทุกคนนะเพราะเป็นญาติธรรมกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเราไม่ไม่ประพฤติล่วงละเมิดเราก็เป็นผู้ว่าเป็นผู้ที่ถือศีลแล้ว แต่ถ้าเราล่วงละเมิดก็ เป็นผู้ไม่มีศีล เพราะงั้นการรักษาศีลเราสมาทานเองก็ได้แต่เพื่อความมั่นใจ เอานี่โทรศัพท์
อากาศบ่ร้อนบ่จ้าแม่บ่ร้อนหนาว
โดนหลอกอีกแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> อากาศหนาวตอนนี้
นะมันอยู่ที่
ลมเย็นดีดี
ตัวเราเองนะโยมนะการที่เราจะมีศีลหรือไม่มีศีลเนี่ย
เออลมเย็นดีดี
พระก็เพียงแต่กล่าวคำ นะกล่าวคำบอกกล่าว ผู้ปฏิบัติก็คือเรา เมื่อบอกแล้วให้แล้วไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เกิดผล
ไล่เอาเองก่อนเด้อค่ะแมงวัน
เอาได้เวลาอย่างพบ บอกแล้วว่าไม่อย่าให้จับ
<laughs>
เอา
พ่อยับไปอีกก็ได้พ่อพ่อจะยับมันไปอีกก็ได้
เดี๋ยวอาจารย์ท่านจะให้
อืมมายังพันเตละ
ว่านะโมสามจบก่อน
ครับ
อืมเอา นี่คืออบตสมบัติ <laughs> อืมนี่แหละเจ้าของที่
อิมินาสกาเลนะ
<laughs> อ่า
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ มีนาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ตังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ภวาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณะทายะ อิสระเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณะทายะ อิสระเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณะทายะ อิสระเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
สิ่งสะก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะปมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
ธิยามิ
มุส
าวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัช